อืมมัน
ไม่มันเห็นเต็ม
มุมไหน <laughs> วันนี้มาเขาน์ดาวน์
นี่วีชิตวีชิตไอ้นี่ตรงไหนนี่
บ้านเพื่อนโกนะ ที่
ไอ้นี่วีชิต
วิลล่าดาวรุ่ง
ที่วิน
โอ้ยนี่นี่นี่ฝั่งนี้ด้วย โอ้โหทุกทิศทางเลยอ่ะ
ตรงนี้
เออ นี่ไง เอ้ย นู่นนู่น ไอ้ยะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรไหนฝั่งนู้นก็มี
สวย ไหนใครปัญญาอยู่ไหน
ฝั่งนี้นู่นนู่น ฝั่งนี้ก็มี
ปัญญามาเร็ว
ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี
ไปเล่นผู้อยู่ไปเล่น
ฝั่งนี้ก็มีอ่ะ
ผู้อยู่
เดี๋ยวถ่าย นู่นโอ้
นี่ย่อยนี่ย่อยนี่ย่อย
อือหือ เสียงนี่นี่นี่ดูโอ้โห อ่ะ เสียงทุกทิศทางเลยอ่ะ โห ตรงไหนทีนี้ ตุ้มตามตุ้มตาม
ไอ้หนูที่วีชิตเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ปี 2563 กันค่ะ นี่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 
ที่สนามชัย
อืม
จัดงานที่สนามชัยนึกถึงเลย
หมดแล้วนี่พระจันทร์นะคะนี่ ดูดูโอ้โห ใส่ใส่ น่าเสียงยังค้างเลย
ไอ้หนุ่มที่วิชิต เยอะ
หมดแล้ว ฝั่งนู้นเขายังเห็นกันเลยอ่ะ ของเราต้นไม้มันบัง ได้ยินแต่เสียง ฝั่งนี้ก็เงียบแล้ว โอ้โห เย็นมากลมสบายบ้านวันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อน
ไม่น่าจะ มี คืนนี้น่าจะตกนะ
ของโก
ดู
ดูสิ
มันตายนี่
ฮะ
ตรงนี้ยังจุดอยู่นะวันนั้นไอ้นู้นที่วีชิตนั่นน่ะ
ไหนอะ มันมองไม่
โอ้แสงนั่นนะครับสวยอยู่
ไอ้น้อยๆมันไกล
นี่หลานไปเปิด
เราอะเห็นแต่ว่าในกล้องเนี่ยมันไม่เห็นไง เป็นแสงมันไกล
ชอบมาก่อนเมาไงกอดหมอน
ไหนๆ
ใช่ใช่ใช่
เสียงไม่รู้ทิศทางไหนนะคะ ทุกทิศทุกทางเลยตอน
ยิงไม่สู้เฮ้ยมีสิทธิ์ตกนะคืนนี้ ดึกๆนี้น่าจะตกนะ
เออ ไม่ตกวันนี้ไม่ตกเพราะว่ามันมีเนี่ยมันมีพระ
ตกไม่ตกนู่น พระจันทร์เต็มดวง
จันทร์เต็มดวง นี่นี่นี่ เอายิงดิ ฝั่งนี้รอดู
ถ้าดาวยังมีอยู่ไม่ตกแต่เมื่อวาน
ดูแล้วตรงนี้นั่นอยู่นะ
ไม่มีเลย
ฝั่งนี้
โอ้โห
มีสิทธิ์
เต็ม ไฟนะคะ อันนี้ไฟ โอ้เสร็จแล้วมาดูกันดูพลุนะคะ แต่มองไกลๆ ไปแล้วค่ะสำหรับ ปีใหม่วันแรกเช้ามืดนะคะของ ปี 2564 เจอกันแล้ว ปีนี้ได้เจอกันแล้ว